สวัสดีครับผมกุ้งก้ามแดงชลบุรีนะฮะหรือว่า Dee Crayfish นะครับ วันนี้มาสาธิตวิธีการแกะ เนื้อกุ้งนะครับ ที่ผม <laughs> ต้องบอกว่าที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดนะฮะก็คือหักคอมันนะครับ หักคอมัน นี่หักคอมัน ช่วงหัวก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเนื้อนะฮะส่วนมากก็จะเป็นกระดูกเป็นเป็นเขาเรียกอะไร กระดูกหรือก้าง <laughs> คือมันต้องเรียกว่าอะไรแต่คือมันไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่นะฮะมีเนื้อก็ท่อนตัวแค่นี้ประมาณนี้ แล้วเราก็เด็ดหาง หงายท้องขึ้นมา แล้วก็บีบท้องนะครับบีบท้องให้ให้ท้องแตกนะแล้วก็ แงะนะครับแงะท้องมันนี่ครับ แงะท้องมันเสร็จ เราก็จะได้เนื้อที่เป็นชิ้นๆแบบนี้ฮะ เนี่ยครับ จะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยเราสามารถแกะไปทำกับข้าวได้ทั้งชิ้นๆแบบนี้นะครับหรือว่าจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับออกมาเป็นชิ้นๆมันจะได้เต็มคำนะ อืม ใครที่เลี้ยงกุ้งอยู่ก็ ลองทานนะฮะทาน ปลูกเลี้ยงอะไรที่เรากินนะครับแล้วพอเราปลูกแล้วเราเลี้ยงแล้วเราก็เอามากินมันก็จะได้ประหยัดนะครับไม่ต้องไปซื้อเขานะอันนี้ขอบคุณด้วยกับการรับชมนะครับ